เบิ่ง อืม สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวแคงพากิน channel ครับสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วฝั่งต่างประเทศ สู้ปูทุกคนครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวแคงสิพาพี่น้องมาแซ่บครับ ตำบักถั่วครับผม ตำบักถั่วแซ่บๆครับผมแล้วมีแหนมหมูครับ แหนมหมูสองอัน แล้วมีผักกาดกรอบครับผมมาเป็นกับแกล้มครับผม มามาพี่น้องมาแซ่บกับบ่าวแคงครับคนที่แซ่บบ่าวแคง ฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งให้บ่าวแคงในเด้อครับ มากินข้าวยำแรงๆครับบ่าวแคงเด้อครับพี่น้องครับที่ขาดบ่ได้คือ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม ข้าวเหนียวนอนครับผม มามาพี่น้องมามากินข้าวแลงนำกันครับผม จัดไปเลยครับพี่น้อง มาแซ่บนำบ่าวแคงครับ แซ่บอยู่ครับผมตำหมกถั่ว อืม อืมแซ่บ อืม อืม เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับถ้าเลยท่าหนา หนาบอกแข้งในขาว ตาแป้งครับผม ไป สร้างไก่รุ่นครับพี่น้อง ใส่ไก่ดื้อเดือผมบอกแข้ง มักบุญ อืม เบิ่ง อืม อืม สูงวินตำมันหลายครับพี่น้อง อืม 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 ครับ อืม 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 อืมแซ่บครับ แซ่บครับแหนม อืม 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 โอ้ยตำถั่วแซ่บครับพี่น้อง อืม อืม โอ้ยแหนมหมูแซ่บ อืม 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 อืมแซ่บครับ กินข้าวเหนียวแซ่บครับ อืม อืม อืมเผ็ดครับ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ที่มารับชมบ่าวแข้งและติดตามบ่าวแข้ง โอกาสหน้าพ้อกับบ่าวแข้งใหม่ครับผม ขอบคุณครับผม